นี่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 สวัสดีจ้า วันนี้นะครับเราจะมาดูกันว่าที่ร้านมีพื้นรองเท้าแบบไหนบ้าง มาดูกัน เริ่มกันที่ชุดพื้นแรกเลย ชุดพื้นเทิร์ฟหรือที่เราชอบเรียกกันว่ารองเท้าร้อยปุ่ม มีลักษณะเป็นปุ่มยาง ปุ่มเล็กๆ สั้นๆ ถี่ๆ โดยรองเท้าร้อยปุ่มนั้นเหมาะกับเล่นสนามหญ้าเทียมหรือสนามที่เป็นลักษณะพื้นดินแข็งๆ ต่อกันด้วยกับพื้นสตั๊ดที่เรียกว่า FG หรือ Firm Ground จะมีลักษณะเป็นปุ่มกลมสลับกับปุ่มใบมีด โดยลักษณะของปุ่มจะไม่สั้นและยาวเกินไป จึงเหมาะที่จะเล่นกับสนามหญ้าจริงและสนามหญ้าเทียม และชุดพื้นสุดท้ายคือ ชุดพื้นรองเท้าฟุตซอลหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า IC ที่ย่อมาจาก Indoor Court มีลักษณะเป็นพื้นเรียบดอกยางแน่นๆ ไม่มีปุ่ม ใช้กับสนามเรียบ สนามพื้นยาง สนามพื้นปาเก้ สนามพื้นคอนกรีต และสนามพื้นยางมะตอย โดยถ้าเราเลือกชุดพื้นให้ตรงกับลักษณะของการเล่นของเรา จะช่วยลดอาการบาดเจ็บ ถนอมข้อเท้าและ safety หัวเข่าของเราได้ด้วย ถ้าพี่ๆสนใจพื้นรองเท้าแบบไหน สามารถกดที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยครับ